สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับรถกระบะ4ประตูนะครับ ที่คุ้มๆนะครับ แล้วก็รถสวยมากราคาถูกใจแน่นอนนะครับ ไม่แรงนะ ให้ลูกค้าดูรอบๆก่อนความดุนะครับรถเนี่ย ความดุดันนะครับ ดูหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota REVO นะครับ นี่นะเป็น4ประตูนะลูกค้านะครับ ให้ดูป้ายราคา นะเป็น 2.4 NT นะครับ ตัว Z Edition นะครับ4ประตู ปี 2020 นะลูกค้า นะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับ ลูกค้า 579,000 บาทเท่านั้น นะครับ ดูด้านหน้านะครับ เป็นหน้าหมูป่าโคตรดุเลยนะครับ กับสีดำนี่แม่งโหดมากนะดู นี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแม็กเวลนะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่อยู่แล้วนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลย นะครับ ดูนะครับ4ประตู ลูกค้าท่านใดที่มาดูรถที่ร้านนี่เห็นแล้วชอบแน่นอนนะครับจะหา4ประตูตัวเตี้ยอยู่ นะครับภายในก็ไฟฟ้าทั้งคันนะครับกุญแจรีโมทนะครับ เลขไมล์ 24,900 โล นะครับ ไมล์แท้ไม่มีการกอนะครับรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลย นะครับ ภายในก็จะหล่อๆแบบนี้ นะครับสะอาดนะครับรถใช้งานน้อยนะครับ เกลี้ยงกริบนะครับคันนี้ นี่ ครับล้อแม็ก สี่ล้อเลยนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดที่อยากได้นะครับ4ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะ ติดต่อมาหาผมไวๆนะครับ โทรมาเลยนะครับ เบอร์เซลนุนะ 0895154102 นะครับ รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนไปไวแน่นอนนะครับ ลูกค้า สำหรับ คลิปนี้นะ ผมก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota REVO นะครับ ตัว 2.4 นะครับ ตัว NT 4 ประตูนะครับ ปี 2020 ราคา 579,000 บาทนะครับ รถสวยๆอย่างนี้นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ออกรถกับผมนะ ส่วนมากผมจะดันฟรีดาวน์อยู่แล้วใช้เงิน0 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ